สวัสดีครับ ผมนายสหรัฐวงศ์วันธนีนะ รหัส 5310063275 จะมาทำงาน SolidWorks ต่อนะครับ ก็คือ Part02 นั่นเอง ช่วงท้ายจักรยานนั่นแหละ ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มจาก นี่ฮะเอาแกนเบาะนั่งเข้ามากัน นะฮะ แล้วก็เมทมันนะฮะ เมทมันกับไอ้เสาเนี่ยฮะ ถูกนะฮะ แล้วก็ เอาพื้นที่ตรงนี้นะฮะ กับ พื้นที่ด้านบนนะฮะ กำหนดระยะให้นะฮะ ตรงนี้เป็น 125 นะฮะ ถึงเราจะไม่เห็นเราก็รู้ได้นะครับว่าภาพมันไปไหนแล้วเนี่ย ก็ กลับมานี่ เห็นไหมฮะ ก็มาแล้ว นะครับ จากนั้นนะฮะ เราก็จะ ทำการเอาหัวต่อเบาะเข้ามานะฮะ แล้วก็ทำการเมทมันนะฮะ ก็เมทหัวต่อเบาะนี่เปิดเข้าไปเลย โอเค ขึ้นไปเลย ดีมาก ขึ้นไปนิดนึงเลยจากนั้นนะฮะ เราก็ เมทพื้นที่เล็กๆนี้ก็เอง ให้มันมา ชนกัน แต่มันก็ยังหมุนได้อยู่ดีนะฮะ ก็หมุนมันซะหน่อยนะ ให้มันตรงๆหน่อยดิ จักรยานทั่วไปเขาน่าจะหมุนได้กันนะฮะ นะครับ จากนั้นนะฮะ เราก็ เอาอะไรนะ นี่ฮะ ข้อหมุนเบาะนะฮะ หนึ่งอันนะฮะ ข้อหมุนเบาะเอามาเมทกันนะฮะ โอเคครับ แล้วก็ อะไรอีก ข้อหมุนเบาะอีกอันนึง อันนึงนะ หมุนมันซะหน่อย โอเค นะฮะ แล้วก็เมทมันนะฮะ นี่งานเราก็ไปเร็วนะครับ นี่มันขนานกันพอดีฮะ ก็เป็นอะไรที่สวยงาม นะฮะ เสร็จแล้ว จากนั้นนะฮะเราก็เอาอะไร นี่นะฮะ ตัวประคองเบาะฮะ ใช่ ตัวประคองเบาะนะฮะ หน้าจักรยานอยู่ไหนฮะหน้าอยู่นี่นะแล้วต้องทางนี้นะ โอเคครับ ทางนี้ถูกต้องแล้วฮะ จากนั้นนะเราก็จะเลือก อยู่ไหน เราจะเลือกเส้นวงในนี้นะมาเมทกับ เส้นนี้ ตึ๊ดต่อขึ้นมาครับ โอเคครับ ยังไม่พอ เลือก Top View นะฮะ Top View กับ พื้นที่ตรงนี้นะมันจะต้องขนานกัน มันจะได้ฉากพอดีนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ เอางานอีกชิ้นหนึ่งมา หมุนมาหน่อย โอเค ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็เมทนะฮะ เมท ไอ้เส้นนี้นะครับ กับ ที่เราดูมาก็ เส้นนี้นะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ Top View กับ ด้านนี้นะฮะ Parallel ขนานกัน โอเคนะครับ จากนั้นนะฮะ เราก็จะใส่เบาะ ลากเบาะเข้ามา ปั๊บ หมุนเบาะซะหน่อย ปั๊บ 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 ประมาณนี้แหละ นะฮะ เราก็ เมทเบาะนะฮะ ก็มีแค่เมทนะครับ งานอย่างนี้มัน เบสด้านในเบาะ กับ พื้นที่ตรงนี้ โอเค แล้วก็เมดด้านในเบาะนี้มัน บังอีก มันเกะกะเหลือเกินนะฮะ เอาไงกูวะ โอเคเห็นละเห็นละเห็นละต้องมองทางนี้ฮะ เมดนี่นะครับ กับอันนี้นะฮะ โอเคนะครับจากนั้นนะฮะเราก็จะประกอบเบาะมานะฮะ โดยการเมทตรงนี้นะฮะกับอันนี้ครับปื๊ด ไม่พอดี เอาใหม่ เมทอันนี้ ก็เมทอันนี้กับ โอเคน่าจะโอเคแล้วแหละ เรียกว่าพอดีเป๊ะฮะอย่างนี้เรียกพอดีเป๊ะ นะครับจากนั้นนะเราก็จะกำหนด การหมุนมันฮะจริงๆเนี่ยไอเนี่ย เนี่ยมันหมุนได้เห็นไหมฮะ สังเกตจักรยานเนี่ยมันหมุนได้รอบเลยฮะเราก็จะกำหนดมุมให้มันนะฮะให้มันหมุนได้สุดเท่าไหร่ ประมาณนั้นนะฮะเริ่มจาก เพจนี้ฮะแล้วก็เมท สิ่งที่จะเมทด้วยก็คือไอ้มุมเนี่ยฮะ ไม่เอาเมทนี้สินี่เมทมุมนะฮะ ใช้เป็น10นี่เป็น90นะฮะระยะแม็ก โอเคหายไปไหนละ ชะอุย สงสัยผิดนะฮะ เอาใหม่แล้วกัน เจอแล้ว กลับด้านเว้ย อ๋อครับเข้าใจแล้วฮะ ผิดตรงเบาะแล้วฮะ ลบเบาะทิ้งแล้วทำใหม่นะ โอเคนะฮะเอาเบาะมาใหม่ โอเคครับ เนี่ยดูดีขึ้น ถูกไหม แล้วมุมเราก็ปรับไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็ถูกแล้ว นะครับก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับ ส่วนท้ายจักรยานนะฮะก็ขอบคุณนะจบแล้ว จบแล้วทีนะ ตั้งใจทำเต็มที่แล้วเนี่ย